คุณผู้ชมอยู่กับเนชั่นทันเที่ยงนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่เสี่ยแป้งจะถูกนำตัวจากอินโดนีเซียมาที่ไทยค่ะ สรุปแล้วก็เป็นการเช่าเหมาลำจากอินโดนีเซีย แล้วก็เป็นเครื่องบินของทางอินโดนีเซียเนี่ยแหละค่ะ จะลงมาที่นครศรีธรรมราชของไทย โดยจะไม่มีตำรวจไทยร่วมคณะมาด้วยนะคะสำหรับองค์ประกอบแล้วก็ความคืบหน้าจะเป็นยังไงนะคะ การส่งตัวของนายชวลิตทองด้วงหรือว่าแป้งนาโนดกลับประเทศไทยวันนี้จะเป็นการดำเนินการของตำรวจอินโดนีเซียทั้งหมดค่ะ โดยเครื่องบินเช่าเหมาลำจะออกเดินทางจากท่าอากาศยานนานาชาติซูการโนอัตตา จากกรุงจาการ์ตานะคะในช่วงเวลาประมาณ 15 นาฬิกามาลงที่ท่าอากาศยานนานาชาตินครศรีธรรมราช เวลาประมาณ 17:30 นาทีค่ะ จะต้องมีการผ่านขั้นตอนการตรวจคนเข้าเมืองตามปกติ เช่นเดียวกับผู้โดยสารทั่วไป แล้วก็คาดว่าเครื่องบินนั้นจะลงจอดที่หลุมจอดโดยไม่เทียบท่าอาคารผู้โดยสารนะคะ จะให้รถตู้หรือว่ารถผู้ต้องขังเข้าไปรับบริเวณเครื่องบินที่จอดอยู่ เพื่อที่จะเดินทางไปยังสถานีตำรวจภูธรเมืองนครศรีธรรมราช ตามเส้นทางที่ได้มีการเตรียมเอาไว้การเดินทางครั้งนี้ค่ะมีผู้โดยสารประมาณ 10 คน ก็จะมีตำรวจอินโดนีเซีย 9 คนนำโดยพันตำรวจเอกออดี้ซอนนี่ลาตูเฮรู หัวหน้าแผนกอาชญากรรมระหว่างประเทศ และเป็นตำรวจสากลอินโดนีเซียอีกคนหนึ่งนะคะ แล้วก็ส่วนอีกคนหนึ่งก็คือนายชวลิตทองด้วงทั้งนี้ก่อนออกเดินทางค่ะตำรวจสากลอินโดนีเซียจะมีการแถลงข่าวการดำเนินการส่งตัวนายชวลิตเวลา 14 นาฬิกาเที่ยวบินนี้ตำรวจของไทยไม่ได้เข้าร่วมด้วยนะคะเพราะว่าถือว่าเป็นภารกิจของทางอินโดนีเซียแต่ว่าจะมีตำรวจไทย1นายเป็นตัวแทนไปร่วมยืนยันตัวตนนายชวลิตก่อนออกเดินทางส่วนสื่อมวลชนไทยก็ไม่ได้ร่วมคณะด้วยเช่นกันค่ะเขากำลังเกาะติดสถานการณ์อยู่ที่อินโดนีเซียแล้วก็กำลังเดินทางไปสนามบินเพื่อรอการแถลงข่าวก่อนที่จะบินออกมาจากที่อินโดนีเซียนั่นเองค่ะ
ครับก็งานนี้ เรียกว่าส่งตัว แป้งนาโนดเนี่ย
ค่ะ
ถึงประตูบ้านเลยก็คือมาถึงที่นี่เลยนะครับถึงสักประมาณ 5:30 น.จริงๆวันนี้ท่านพลเอกนิพัฒน์ทองเล็กก็มาอวยพรวันเกิดเราเหมือนกันนะตอนแรกยังว่าถ้ามีเวลาจะไปคุยกับท่านแต่ว่าไม่ได้คุยกันเรื่องนี้แต่เพราะว่าท่านก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่ไปประสานข้อมูลนะครับก็มีท่านพลเอกนิพัฒน์ทองเล็กท่านทวีสอดส่องนะท่านยุทธนาแพรดำก็ไปประสานกันกับที่นู่นและตอนที่ไปรับตัวนี่ก็ไปด้วยกันด้วยเนี่ยนะครับส่วนเรื่องของแป้งนาโนดนี่ท่านทวีสอดส่องรัฐมนตรียุติธรรมเองก็บอกว่าอาจจะต้องเป็นคดีพิเศษคือมันพัวพันไปหลายเรื่องนะครับทางรักษาการแทนอธิบดี DSI ท่านยุทธนาก็บอกว่า เนี่ยมีเรื่องของยาเสพติดมีเรื่องของการแหกที่คุมขังออกไปเนี่ยนะครับก็มีการทำรายงานสรุปเอาไว้แล้ว ท่านทวีสอดส่องนะครับบอกว่าหลังจากที่แป้งนาโนดถึงไทยก็จะส่งตัวไปนครศรีธรรมราชไปทำการสอบสวนตามกระบวนการหมายแดงตำรวจพอเสร็จราชทัณฑ์ก็จะดูว่าจะส่งตัวไปฝากขังเรือนจำความมั่นคงอาจจะเป็นบางขวางหรือคลองเปรมนะครับจากนั้นก็เป็นไปตามสำนวนส่วนการป้องกันเหตุไม่คาดฝันในเรือนจำท่านทวีบอกว่าเรือนจำเนี่ยเข้มแข็งอยู่แล้วมีกระบวนการรับตัวนะครับรวมไปถึงก็ต้องดำเนินคดีในคดีเก่านะซึ่งเป็นคดีเก่าและทางกระทรวงเองก็ต้องสอบสวนเรื่องการแหกคุกอีกว่าใครช่วยบ้าง ใครเอาอะไรไปให้ทานทำไมความดันตกมันมีตรงไหนยังไงเนี่ยนะ
อืม ค่ะ
มันจะได้ป้องกันไม่ให้เกิดเหตุอื่นๆด้วยหรือจะต้องรับเป็นคดีพิเศษไหมเพราะว่าน่าจะต้องมีการอายัดตัวอีกแล้วก็บอกแป้งเนี่ยน่าจะไม่เครียดตอนถูกขังนะเพราะยังยิ้มแย้มแจ่มใสเรือนจำมีระบบอยู่แล้วจะขังรวมแต่ก็มีคนมีผู้คุมคอยดูแลส่วนกรณีที่ป้องกันนักโทษเนี่ยจะปลิดชีวิตตัวเองหรือเปล่าท่านทวีบอกเรือนจำเขามีระบบอยู่มีกล้องวงจรปิดติดตามตรวจสอบได้และจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์อัตวินิบาตกรรมจะไม่ให้มีการฆ่าตัวตายว่างั้นเถอะท่านทวีบอกว่ายังมีกรณีที่เปลี่ยนแผนครับจากตอนแรกนะจะเป็นเครื่องบินพาณิชย์ไหมจะกองทัพอากาศไหมสุดท้ายไปได้เช่าเหมาลำของอินโดนีเซีย
ค่ะ
ท่านทวีก็บอกทางอินโดนีเซียเขาพร้อมมาส่งพร้อมอำนวยความสะดวกเลยให้ทางการไทยเพราะว่ามันมีการแลกเปลี่ยนตัวนักโทษมีการแลกเปลี่ยนผู้ต้องหาร่วมกันปีที่แล้วด้วยนะ
อืม ค่ะ ค่ะส่วนเส้นทางการหลบหนีของแป้งนาโนดนะคะท่านทวีบอกว่าขอให้เป็นไปตามกระบวนการสอบสวนนะแล้วก็รับฟังทุกฝ่ายตามพยานหลักฐานแล้วก็วัตถุพยานที่จับต้องได้ด้วยเพราะว่าไม่ต้องการให้เกิดความเสียหายแต่เบื้องต้นนะคะทางการอินโดนีเซียเขามีการเปิดเผยรายละเอียดการหลบซ่อนในอินโดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเช่นเดียวกับการอ้างว่าหนีไปหลายประเทศก็ต้องมีการพิสูจน์แล้วก็ตรวจสอบไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือสื่อสารนะว่าไปปรากฏที่ประเทศไหนบ้างเดี๋ยวก็ต้องรอให้ตำรวจเนี่ยสืบสวนค้นหาความจริงก่อนทั้งผู้หลบหนีแล้วก็คนที่ช่วยให้หนีคนที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเลยรวมถึงผู้ต้องสงสัยในขบวนการยาเสพติดที่มีความโยงใยกันหลายคนด้วยอะค่ะ
ครับ คือเรื่องนี้ <coughs> เอาตัวกลับมาก็จริงนะผู้ชมครับแต่มันก็มีประเด็นดราม่านะเอาเรื่องของคดีก่อนก็แล้วกันคือการที่จะโอนเนี่ยจากภาคใต้นครศรีธรรมราชเนี่ยนะครับขึ้นมาทางกรุงเทพท่านทวีก็บอกก็อันนี้ขึ้นอยู่กับการดำเนินการของตำรวจซึ่งทางรักษาการผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็มีการประชุมทีมสอบสวนและน่าจะชัดเจนก็สัปดาห์นี้แหละ ส่วนที่บอกโอ้โหแห่กันไปรับไปกันกี่คนนะท่านผู้ชมฮะเฉพาะที่เป็น เอางี้ผู้หลักผู้ใหญ่ไปกันแทบทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้ววันก่อนก็บอกอะไรนะตอนแรกที่จะกลับมาจากอินโดนีเซียถ้าจะเป็นเครื่องบินของกองทัพอากาศเนี่ยจะมีเจ้าหน้าที่ฝั่งไทยก็40กว่ารายแล้วนะ
ค่ะ
และไม่รวมท่านอื่นที่กลับมาก่อนไม่รวมท่านที่ยังไม่ได้กลับมากับรอบนั้นด้วยก็ไม่ต่ำกว่าครึ่งร้อยที่ไปนะครับก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันว่าโอ้โหไปรับกันปานประหนึ่งว่านี่เป็นเสียแป้งผู้ทรงเกียรติหรือเปล่า
อืม ค่ะ โอ้โฮ
ท่านทวีบอกคือต้องเข้าใจนะการนำตัวแป้งนาโนดกลับมาดำเนินการตามกฎหมายเนี่ยมุมมองแต่ละคนมันอาจจะต่างกัน ไม่ได้แห่ไปรับเขาหรอกก็พยายามจะจับในไทยแล้วล่ะแต่ว่าต้องไปพึ่งต่างประเทศในการจับกุมแล้วก็มีการประสานข้อมูลร่วมกันซึ่งท่านทวีก็บอกว่าการหลบหนีของแป้งนาโนดที่ผ่านมาเนี่ยไม่น่าจะมีตำรวจไทยให้การช่วยเหลือนะเพราะว่าการหลบหนีไปต่างประเทศไม่จับกุมได้ง่ายหรอกนะฮะคือไปกันเยอะหลายคนก็วิพากษ์วิจารณ์ว่าโอ้โหไปกันคือขอโทษนะใช้คำว่าเหมือนแห่ไปรับแต่ท่านทวีก็บอกมันต้องมีการไปประสานงานกันแหมตอนไปประสานงานแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ไปนะพอตอนไปขอบคุณแล้วก็ไปผู้หลักผู้ใหญ่ก็ไปขอบคุณด้วยแล้วก็มีทีมที่ต้องไปประสานตำรวจที่นู่นด้วยแต่พอฟังแล้วคือโอ้โหมันครึ่งร้อยอ่ะไม่นี่ไม่รวมกองทัพนักข่าวอีกอ่ะ
ค่ะ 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 เออ ใช่ๆ
นะเขาก็บอกโอ้เหมือนกับไปแห่กันต้อนรับ
ก็เอาเป็นว่าการที่ใช้แบบเที่ยวบินเช่าเหมาลำของทางอินโดนีเซียมาส่งที่ไทยเนี่ยจะเป็นการลดกระแสดราม่าได้ไหมคุณอ๋องก็เป็นส่วนหนึ่งเนาะ
ก็ มันก็ส่วนหนึ่งแต่มัน ถ้าพูดแบบชาวบ้านคือเหมือนตัดปัญหา
ใช่แต่
จะเป็นพาณิชย์ก็บอกโอ้โหค่าใช้จ่ายมันจะเท่าไหร่ล่ะ
สูงอยู่
ลองคูณไป 40แล้วคูณด้วยเก้าอี้คูณด้วยราคาต่อเก้าอี้ไปน่ะ
ค่ะ ต่อตั๋วแต่คนนั่ง
แล้วคนอื่นที่อยู่บนเครื่องสมมติผมจะมาจากอินโดมาไทยอ๋อมีผู้ต้องหาทางการไทยนั่งมาด้วย
อา ก็จะรู้สึกยังไงเออ
มันก็คงจะเวอร์หน่อย พอจะ
ค่ะ
เครื่องบินกองทัพไปรับบอกค่าน้ำมันค่าจอดค่านู่นนั่นเกินครึ่งล้าน
ค่ะ
สุดท้ายเขามาส่งง่ายสุด
แล้วก็แต่จริงๆแล้วเราก็ยังไม่แน่ใจนะว่าค่าใช้จ่ายในการที่จะนำตัวแป้งนาโนดมาเราก็ต้องอาจจะต้องจ่ายให้กับทางอินโดนีเซียด้วยหรือเปล่า
ก็ต้องมีฮะ เดี๋ยวพอมาถึงบ้านเราเนี่ยรับลงที่สนามบินแล้วตำรวจอีกเป็นร้อยฮะต้องไปคอยดูแลความปลอดภัย
อา ค่ะ
หมายถึงว่าไม่ให้มีการแย่งชิงตัวนักโทษนะ
เออ
ไม่ใช่ไปดูความปลอดภัยกับตัวของเสี่ยแป้งดูว่าไม่ให้มีใครมาเอาตัวไปได้อีก